สวัสดีครับพี่น้อง เช้านี้ เช้าของวันอาทิตย์ที่ 7 เดือนสิงหาคมครับ เขียวคอนเดิมสิออกต่อนกกับทีมงานครับผม มื้อนี้สิไปทางหนองแคครับ แล้วก็ต่อไปทางหนองเสือพะนะว่า การนำทีมของอาจารย์โบ โบพลเบือ แล้วก็อาจารย์ทุน ช่างทุน ช่างคนเนี่ย แล้วก็เซียนเม็ด ไปเพิ่มเติมกันที่อยู่ข้างหน้าครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ 6 โมง ไปกับกลุ่มใหญ่ลองเบิ่งครับผม บ่ทันได้ออกเที่ยวต่อกับทีมงานจักเทื่อ เดี๋ยวติดตามผลงานนะครับ เพื่อว่ามื้อนี้สิมีแต้มคนละจักแต้ม ผู้ใดสิมากันวันนี้ โอ้ครับ คอยเบิ่งผลงานนะครับเด้อ มื้อนี้ว่าผู้ใดสิมีจักแต้ม ผู้ใดสิหมานกว่ากันเนาะ สำหรับมื้อนี้จะติดตามเบิ่งครับพี่น้อง
เดี๋ยวเปิดคลิปแม่
คลิปไหนอะ
เออ ไม่เปิดคลิปตัว
สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ มื้อนี้เป็นจังได๋เนาะมานี่ จังได๋จะมาพ้อกันอาจารย์เอกเนาะ ธรรมดาเห็นแต่อยู่ในมือถือเจ้าของเว้ย เอามือมาเบิ่งนี่จะเห็นตัวจริงนี่ครับนี่ เออ นำอกนำใจ สวัสดีครับ
FC อาจารย์เขียวทุกท่านครับผม
พี่เพิ่นเอากระทิงแดงมาให้ไล่ส้นกันครับ อาจารย์โบด้วยเลย อาจารย์โบ สวัสดีครับ อาจารย์ทุน พี่ใหญ่อาจารย์ทุน แล้วก็เซียนเม็ด ครับ เซียนเม็ด
เซียนเม็ดครับ
บินตรง เออ เซียนเม็ดบินตรงมาจาก
อยู่ขอนแก่น
ขอนแก่นมันไหม
อยู่ขอนแก่นเรียกเซียนเม็ด
มาเที่ยว มา
อยู่อาจารย์ตั้งไม่เซียนเม็ด
โอ้ บ่ายโมงครับ ฝนตกนี่แสะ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  โลกนี่มันกลมเนาะ บ่ได้คาดคิดว่าสิมาพ้อกันดอก ผมก็ได้ ตั้งแต่โดนๆ มัน ผมจะเล่นโทรศัพท์เฮ็ดยูทูบ ไปติดตามนกเพิ่นน่ะเนาะ ไอ้น้ำเพิ่นน่ะ นั่นเองเนาะ มื้อนี้ได้จักแต้มแล้วมื้อนี้
ยังครับ เพิ่งมาครับอาจารย์ เพิ่งมาครับ
จะมาเนาะ
ครับผม เพิ่งมาสมทบ
มาสมทบ เป้าหมายว่าสิไปตามนกหลุด พระอาจารย์เพิ่นพาไป หากันอยู่ โอ้ย เมื่อยแลครับ หนองแคพู้นทางพุ้น ไปมาแล้ว บ่เห็นเด้
เอาครับ มาเบิ่งเลย นี่แหละอาจารย์ทุนนะ
นั่น บ่เห็นบาดนี้ นกผู้ใดพู้น
นกอันทีมงานครับผม ไปคนให้มาต่อให้ครับ ค่าหัว
มีค่าหัวด้วยครับ มีค่าหัว
ค่าหัว
ค่าหัว 1,000 บาท ผู้ใดไปต่อได้ อย่าลืมติดต่ออาจารย์เอกมันมาเด้อ นกต่อหางมันสิหักอยู่ติ คันได้สีแปลกๆ ก็ต้องติดต่ออาจารย์เอกทางช่องยูทูบเพิ่นนะครับ ว่าสิมารับค่าหัวนกกันนะ
นี่ เขาปีเลย
เขาไปทางนึงอยู่ บ่มี
สำหรับตอนนี้ก็บ่ายโมงเนี่ย อาจารย์ทุนเราได้สกอร์ละ 4 แต้มนี่ สกอร์ 4 แต้ม อาจารย์โบ 2 ผมก็ 4 แล้วก็เซียนเม็ดเท่าไหร่ สามบ่
สามครับ
สามพุ่นล่ะ มีแต่สามแต่สี่วะเนาะ โอ้ คักแท้ๆ แล้วบ่เนี่ย เออ อาจารย์เอกมาทีหลังหมู่ได้กระทิงแดงไป 10 กว่าตัวบ่ได้ หนึ่ง สอง สี่ หก แปด 10 กระทิงแดง 10 ตัวคนมาลุ้นครับ เดี๋ยวเราย้ำคนเดียวกับท่านหมู่ที่ครับ เดี๋ยวติดต่อไปค่อยมีคลิปมาอีก อันนี้พักฝนตกนี่พี่น้อง พี่น้องแค่ หนองแค เขตติดต่อกับหนองเสือครับพี่น้อง เขตติดต่อหนองเสือ โรงเรียนวัดก้าคลอง 5 อีก 4 กิโลเมตรไปพุ้นครับ มาไกลมานี่ นี่ ปูมือจานบัวเพิ่น ต้มกระบอกกาแฟครับ ลงง่วงง่วงตัวหนึ่งนี่ ทีมงานสิ้นดิบครับทีมนี้ <laughs> ร่วมตัวกันไปหาเขานี่เป็นทีมงานสิ้นดิบ เดี๋ยวค่อยเบิ่งจุดต่อไปนะครับ สำหรับจุดนี้จุดพักหลบฝนครับ อยู่ศาลาอเนกประสงค์ สิ้นสุดจากหนองแคมาต่อหนองเสือครับผม สวัสดีครับ ฮะ พี่น้องเอ้ย เขียวคอนเดิมมามื้อนี้มีแนวกินคือเก่า เพราะว่าอาจารย์บัวเพิ่นให้ยอดไลค์เพิ่นถึง
ขอบคุณผู้ติดตามนะครับ
นี่ครับ
ซอย
หางเสือ เสือฮ้องไห้ครับ นี่หางมัน เบิ่งพี่น้อง แซ่บแท้แล้วมื้อนี้ หลบฝนอยู่ตลาด ไอ้อยู่ไอ้
สามแยก
สามแยกหนองแคครับ หนองแคเป็นหนองเสือครับ หม่องนี้ ศาลาอเนกประสงค์หลบฝนอยู่นี่ แซ่บแท้ๆ พุ่น
ศาลาพักใจ
ตับ แล้วก็หางเสือนี่ครับ โอ้ อยู่ใส่ก็มีแต่ความแซ่บเว้ย อย่าลืมนะพี่น้องเอ้ย ติดตามเขียวคอนเดิมกดไลค์แน่ล่ะ ถ้าได้เหนื่อยจะพูด
ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้เราด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง แฟนคลับผู้ติดตามผมเขียวคอนเดิมครับ วันนี้วันที่ 7 วันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคม
ครับพี่น้องครับ
วันนี้วันรวมพลคนคอลายนะครับ นี่อาจารย์เอก
ครับผม ครับ สวัสดีครับ
ผู้บ่าวใหญ่เมืองอุดร นี่เป็นเขยชัยภูมิ
ครับผม
อันนี้พ่อเฒ่าคนชัยภูมิครับ อาจารย์ทุน ทุนลีโอ พเนียดสวยนะครับ พเนียดสวยละเซียนเม็ด นี่ครับ จากเขาสวนกวาง ทีมงานเดียวกัน แต่ว่าเพิ่นมีสาขาย่อยอยู่ <laughs> ทีมงานพุ่นละ อาจารย์กฤษดาครับ แล้วก็อาจารย์โบครับ โบเทพประธาน นี่คนนี้
มา มาครับ
มื้อนี้ผมเชิญพี่เชิญน้องมาแซ่บนำกันครับ นี่ครับ ส้มตอนสารคาม ผลงานของผมเขียวคอนเดิม เฮ็ดส้มมาฝากหมู่พวก บ่ได้มาหากันจักเทื่อครับ แล้วก็ซอยจุ ซอยห่างครับพี่น้อง ซอยห่าง อาจารย์โบเราได้ยอดไลค์ 2,000 วิว ซื้อซี้นงัวมาให้หมู่พวกกินนำกัน โอ้ แซ่บเติบอยู่ หลงทางไปแล้วครับ บ้านเถิงพุ่น
2,000 ซับบ่เนี่ย
นี่อาจารย์เมธครับ คนกินของสุก คนนี้อยู่ไกลปานใดก็ต้องกินชาบู เพิ่นเนี่ย คนทันสมัยครับ กินชาบู อันละ ชาบูครับ ชาบูชิ
คุณจีบสาวไทยนี่ ครับ กินชาบูนี่
แล้วก็ขาดบ่ได้อีนี้ ตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่ง
ไทยเหนือว่า เหนือว่าจะ
มาม่วนนำกันนะครับมื้อนี้เด้อ ม่วนๆ ได้ผู้ละสี่ห้าแต้มไปแล้วครับมื้อนี้ ดีใจ หลบฝน ที่เขาเราต่ออีก อย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ยูทูบช่องเขียวคอนเดิมนะครับ แล้วเสียหาภาพมากๆ ไปให้พี่น้องเบิ่งกันเนาะ สวัสดีครับ แบบแรกครับพี่น้อง คุณซา ผมไปจอดปะยางรถกลับมาคุณซาติดแล้วครับ จะเป็นแนวใดเด้อ โอ้ย รถเขาไฟซะบ่นอน โอ้ย วาสนาเลย โดดขึ้นไปเร็ว ชึบ หนึ่ง สอง สาม โดด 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 หนึ่ง สอง โดด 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 หนึ่ง สอง สาม เข้าไป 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 หนึ่ง สอง สาม ชึบ เหยียบ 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 เอาละ ใกล้เข้าไปแล้ว กระแซะ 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 เข้ามาสิ โดดชึบ ขึ้นคอนเลย บ่คู่ครับพี่น้อง นกไหม โอ้ อีกคืบเดียว อีกคืบเดียว ขึ้นเหยียบเลย ชึบ หนึ่ง สอง สาม ไผมาตบพัดไว้เนาะ เอาแล้ว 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 ฮึบ ฮึบ โอ้โห มีคนมาตีผิดไว้ละมั้งพี่น้อง สิสู้อยู่เด้นี่ แทงหูค้อนพะเนียด บับ หนึ่ง สอง โดดออก โดดออก ออกเข้ามาใหม่ครับพี่น้อง ว้าย คือฮู้แท้ โดด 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 โดดใส่เลย คุณสาปักตอนนี้ครับ คลิปปีกแล้วพี่น้อง โอ้ย เสียวแต่ว่า แค่ก้าวปั๊บไปกับแม่ละเด่นไหม รถมาอีกก็บินออกอีกที่ตะเบิ่งเด้อ เอาบ่ออกว่ะ โอ้ หย่อลงไปเลยคุณ ให้ฟิวส์ขาดเลยไป ใกล้แล้ว สองข้อมือ แม่นแท้วันนี้ เอา หนึ่ง สอง โดดบับ บ่จุ ฮอดปลายชานก็หยุด โอ้ ฮอดปลายชานเพิ่นเนี่ยก็หยุดครับพี่น้อง เอา หนึ่ง สอง โดด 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 เอ๊บ เรียบร้อย เรียบร้อยเลย เอาละครับพี่น้อง มาแล้วขบวน ขบวน ขบวน ไม่ขบวนบักคอไล่ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วครับ 4 โมงแลงกันตอนนี้ อาจารย์ตุ้น แล้วก็อาจารย์โบ้ แล้วก็เซียนเม็ด อาจารย์เอก หน้าโคกอินแฮอยู่ข้างในหมดครับ
เอาไปแล้วครับอาจารย์
เมือแล้วบ่ โอ้ เมือแล้ว ก็สมควรแก่เวลาครับมื้อนี้ เป็นคลิปสุดท้ายของมื้อนี้ จากการออกทริปกันวันอาทิตย์ที่ 7 เดือนสิงหาเนาะ สรุปของเซียนเม็ดก็ 3 แต้มครับ เซียนเม็ด 3 แต้ม เที่ยวหน้าก็พ้อกันดี อาจารย์ทุนนี่ 4 แต้ม มื้อนี้เบอร์ 1 เลยมื้อนี้ แล้วก็อาจารย์โบ้นี่ 2 แต้ม
2 แต้มแข้งแตกตัวหนึ่งครับ
ครับ เออ แข้งแตกตัวหนึ่ง จังใดผู้ใดอยากได้แข้งแตกสีงามๆไปเลี้ยงก็ติดต่ออาจารย์โบ้เด้อ สำหรับคลิปนี้ของคลิปมากินข้าวป่ากันนะ ซุ่มสิ้นดิบนี่ <laughs> ขอจบส่ำนี้ครับ ขอจบส่ำนี้ <laughs> ซุ่มสิ้นดิบ โอเคครับผม สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง เช้านี้ เช้าของวันอาทิตย์ที่ 7 เดือนสิงหาคมครับ เขียวคอนเดิมสิออกต่อนกกับทีมงานครับผม มื้อนี้สิไปทางหนองแคครับ แล้วก็ต่อไปทางหนองเสือปะนะวะ การนำทีมของอาจารย์โบ โบบรบือ แล้วก็อาจารย์ทุน ช่างทุน ช่างคนเนี่ย แล้วก็เซียนเม็ด ไปเบิ่งเดินกันที่อยู่ข้างหน้าครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ 6 โมง ไปกับกลุ่มใหญ่ลองเบิ่งครับผม ก็ได้ออกเที่ยวต่อกับทีมงานจักเทื่อ เดี๋ยวติดตามผลงานนะครับ เพื่อว่ามื้อนี้สิมีแต้มคนละจักแต้ม ผู้ใดสิมานั่นเอง โอ้ครับ คอยเบิ่งผลงานนะครับเด้อ มื้อนี้ว่าผู้ใดสิมีจักแต้ม ผู้ใดสิหมานกว่ากันเนาะ สำหรับมื้อนี้จะติดตามเบิ่งครับพี่น้อง ถึงบ้านอย่างปลอดภัย จบทริปพี่น้อง เขียวคอนเดิม ออกทริป โอ้ ใหญ่เต็มมืออาญะพี่น้องเอ้ย หนึ่ง หัวเหลืองเอ้ย วันนี้วันอาทิตย์ที่ 7 สอง โอ้ มีแต่บักใหญ่ๆ เลย เต็มมืออาญะ อ้าว สาม แต้มสามนี่เป็นตัวแรก แต้มสามตัวแรกครับ เสียงดีพี่น้องนกแก้วนี่ ไป สามแต้ม ทริปหนองแค ไปทีมใหญ่ครับวันนี้ เขียวควันเดิม แล้วก็หนุ่มนกเขาใหญ่สายคล้องครับ จารย์โบ โบบรบือ แถมด้วยอาจารย์ทูนครับ ทูนลีโอ เพนียดหมาน แล้วก็เซียนเม็ด ผู้บ่าวหนองเขาสวนกวาง บวกกับอาจารย์เนกครับ หน้าโคกหินแห้งมานี่ไปนำกัน
รอดหมดบ่
ห้ารายห้าเจ้า รอด มันจะบ่รอดนะ
ตัวทั้งหมด
คนที่หกกันขับฟอร์ดสีแดงครับน้อง อหย่างน้าผมลืมชื่อเลย
นะ
ฮะ
จักตัวทั้งหมด
สามตัว ตัวที่สี่เป็นกาเหว่าปล่อยแล้ว <laughs> กาเหว่าตัวแม่ นกเขาเสียงดีๆ กำลังเข้าสิเหยียบ บ้าดทับหลวดไป โอ้ย โอ้ย มันจะได้นกมาเลี้ยงนะวะ เรียบร้อยพี่น้อง กับอีแดงคู่ชีพ มื้อนี้คุณซาจัดให้สามแต้มครับ สรุปสกอร์ แต้มที่สี่เป็นกาเหว่า เอาล่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งคลิปตอนนกเข้าเนาะ แต่บ่งามปานใด แต่ว่าก็ให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าครับผม